ความเป็นมาของพิธีกรรมวันมาฆบูชา วันมาฆบูชา ตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 3 เป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่พระสงฆ์จำนวน 1,250 รูป มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย พระสงฆ์เหล่านั้นล้วนเป็นเอหิภิกขุ คือได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้า และล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้เป็นอภิญญาหก การประจวบกับของเหตุการณ์ทั้งสี่ประการนี้ เรียกว่า จาตุรงคสันนิบาต คือ การประชุมซึ่งประกอบด้วยองค์สี่ ในโอกาสพระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ ณ วัดเวฬุวัน กรุงราชคฤห์ ก่อนเข้าพรรษาที่สอง หลังจากตรัสรู้ 9 เดือน การจัดกิจกรรมวันมาฆบูชาในพื้นที่ชุมชนหนองบัว เป็นการจัดกิจกรรมที่มีมาอย่างยาวนาน และมีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาที่คนส่วนใหญ่ให้การนับถือ การจัดกิจกรรมดังกล่าว ถือว่ามีความสำคัญ เป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาดังนี้ พิธีกรรมทำบุญตักบาตรในช่วงเช้า นอกจากเป็นการทำความดี การทำทานเพื่อยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น ยังเป็นการส่งเสริมและสืบทอดพระพุทธศาสนา ทำนุบำรุงพระภิกษุสามเณร ผู้ทรงศีลทรงธรรม และส่งเสริมคุณความดีของผู้ปฏิบัติ ทั้งผู้ตักบาตรและพระภิกษุสามเณรผู้รับบิณฑบาต พิธีกรรมในช่วงบ่าย ชาวบ้านชุมชนหนองบัวได้เข้าฟังพระธรรมเทศนาและเจริญสมาธิภาวนาที่วัดพระธาตุหนองบัว ซึ่งสอดคล้องกับหลักพระพุทธศาสนา คือการฟังธรรมตามหลักพุทธศาสนา ถือว่าเป็นมงคลของชีวิต การฟังธรรมตามกาลเป็นมงคลอันสูงสุด ชีวิตมีความเจริญก้าวหน้า บุญหรืออานิสงส์ที่สำเร็จได้ด้วยการฟังธรรม คือการฟังธรรมที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อน หรือที่เคยฟังมาแล้วให้ได้รับความกระจ่างมากขึ้น จึงเกิดปัญญาหรือความรู้ สามารถนำความรู้หรือธรรมะไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สู่หนทางเจริญต่อไป กิจกรรมช่วงค่ำจะเริ่มที่การสวดพระพุทธมนต์เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และมีกิจกรรมการเวียนเทียนรอบพระบรมธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ 3 รอบ รอบที่ 1 ให้ระลึกถึงพระพุทธคุณ โดยสวดบทอิติปิโส อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ รอบที่ 2 ให้ระลึกถึงพระธรรมคุณ สวดบทสวากขาโต สวากขาโต ภควตาธัมโม รอบที่ 3 ให้ระลึกถึงพระสังฆคุณ โดยสวดบทสุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ วันมาฆบูชากับศิลปวัฒนธรรมการแสดงอีสาน การแสดงมหรสพในวันมาฆบูชา จัดขึ้นที่พระธาตุหนองบัว มีทั้งมหรสพที่ให้ความบันเทิงแก่ผู้ที่มาร่วมพิธีทางศาสนา และในอดีตได้มีการสอดแทรกวัฒนธรรมการแสดงที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน เช่น การลำเรื่องต่อกลอน หมอลำคู่ หมอลำหมู่คณะ ซึ่งในปัจจุบันได้มีการปรับเปลี่ยนตามยุคสมัย มีการแสดงดนตรีสากล หรือคอนเสิร์ต โดยมีดนตรีที่เร้าใจ มีการเพิ่มจังหวะดนตรีที่เร็วขึ้น เพื่อให้เยาวชนได้มีความสนใจ และเป็นการเชิญชวนเยาวชนให้เข้าร่วมพิธีกรรมวันมาฆบูชาให้มากขึ้น การบูรณาการประเพณีวันมาฆบูชากับภูมิปัญญาประเพณีท้องถิ่น การปฏิบัติตามพิธีกรรมทางศาสนาจะทำให้ผู้ปฏิบัติมีจิตใจที่บริสุทธิ์ มีสติรู้ตัว ฝึกการเป็นผู้ให้ และความอดทนเสียสละ สามารถนำหลักธรรมที่สำคัญในวันมาฆบูชามาปรับใช้ในชีวิตให้ถูกต้อง นอกจากนี้ยังเป็นการผสมผสานแนวความคิดระหว่างวิญญาณของพราหมณ์และพุทธศาสนาเข้าด้วยกัน โดยมีความเชื่อการทำบุญนั้นให้กับบรรพบุรุษผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วและเจ้ากรรมนายเวร ซึ่งจะนำพาให้ชีวิตของตนเองประสบผลดีต่อการดำเนินชีวิต ครอบครัวและชุมชนที่อาศัยอยู่